แจ้งเตือนคนเลี้ยงปลาเรืองแสงนะครับ สวยแต่อันตรายนะครับ ขอให้นำปลามาส่งคืนที่สำนักงานประมงทั่วประเทศนะครับ เนื่องจากเป็นปลาที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมนะครับ และจะส่งผลกระทบต่อวงจรชีวิตของปลาในอนาคตได้นะครับ โดยขณะนี้มีการเพาะเลี้ยงปลาเรืองแสงนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมด้วยเทคนิคการนำยีนที่ได้จากแมงกระพรุนหรือดอกไม้ทะเลบางชนิด ไปใส่ไว้ใน DNA ที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของปลา และจะสร้างโปรตีนที่มีลักษณะเด่นขึ้นมา เมื่อถูกกระตุ้นด้วยแสงไฟ Black Light จะทำให้ตัวปลาเรืองแสงสะท้อนขึ้นมา เกิดความแปลกตาสวยงามนะครับ แต่ว่าเป็นความสวยงามที่เป็นอันตรายนะครับ เนื่องจากปัจจุบันนั้นนานาชาติโดยส่วนใหญ่ไม่ให้การยอมรับในเรื่องของการดัดแปลงพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิต เพราะอาจส่งผลให้เกิดการปนเปื้อนทางพันธุกรรมกับชนิดพันธุ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปลาสวยงาม หากเข้าไปแทรกอยู่ในยีนแล้ว ยากที่จะเอาออกทำให้สูญเสียความเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมไป ถือเป็นเรื่องร้ายแรงที่นำความกังวลทั้งในเรื่องของความเข้มงวดของการนำเข้าปลาสวยงาม หรืออาจร้ายแรงไปถึงการ